เราก็พาดมันออกสื่อ
พอดีมันมีเรื่องไอ้ที่ดินเมืองไทยเนี่ยมันก็เลย ผุดขึ้นมา
อ๋อ
คนที่จะมาเช่าที่ดินเนี่ยอย่างมาร์ตินเขาอยู่เมืองไทยเขาอยู่มาตั้งนานไม่เห็น
อ่า
ประเทศไทยจะเสียที่ดินอะไรที่ไหน
ซื้อที่ดิน
อ้าวเขาก็อยู่ได้ของเขา
มันจะไปที่ดินเสียไปไหนมันก็อยู่ในประเทศไทยนี่แหละโง่จริงๆ
ที่ดิน
มันหาเหตุมาว่ารัฐบาล
เลย ไอ้ใครจะมาก็จะต้องเอาเงินมาแทนที่เงินไอ้แทนที่ที่ดินเนี่ยมันจะไม่งอกรายได้ไม่งอกอะไรนะ
อ่า อืม
ก็โง่ไว้ไม่ให้ใครมาเอามันก็อยู่อย่างนั้นของมันมันก็ไม่งอกไม่เกิดเศรษฐกิจอะไรเลย
ครับ
ให้คนมาอยู่ให้อะไรต่ออะไรเงื่อนไขข้อบทเลยนี่คุณอยู่ได้เท่านั้นปีเท่านี้ปีเท่านี้จำนวนเขาก็กำหนดด้วยว่าไม่ได้มากมายอะไรอะไร
ยิ่งดี ครับ
เขามีข้ออะไรจะเรียบร้อยไอ้พวกนี้มันไม่ได้เรื่องอะไรเลย
เพราะนั้นคะเขาคงมีข้อกฎหมายที่ซิกแซกได้
นะ เอ้ยซิกแซกซักแซกแซกยังไงมันก็ที่ดินมันก็อยู่ที่ในประเทศไทยนี่แหละมันจะมาขุดออกไปได้ไง
อ่า
คือเขาบอกว่าเนี่ยประเทศไทยไม่เสียเอกราชไม่ได้แม้แต่ตารางนิ้วเดียวเหมือนพระวิหารเหมือนอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ได้เสียตารางไปไหนเนี่ยขุดดินขุดไปที่
เขาไปยึดเขาไปยึดมุมนี้
มันก็อยู่ของมันนั่นน่ะ
ใช่
ไปหาไปทำที่ดินที่ดินก็มารังวัดกันอยู่ได้ทั้งทุกที่มันก็ไม่หายไปไหนมันอยู่ในที่ดินเขารังวัดไว้หมดแล้ว
อืม
ไอ้คนที่มันหาเรื่อง จะว่ารัฐบาลอยู่แล้วมันก็เลยเอามุมอย่างเงี้ย
อ่ามันก็เลย
มาดิสเครดิต
ถ้ามึงโง่
นี่คนก็
อย่าง
หลอกคนโง่
จับได้
แม้แต่พวกเราบางคนยังโพสต์
ได้
Facebook เลยว่าไม่ได้อย่างนี้เสีย
อืม
เอกราชอะไรเงี้ยโอ้โห
โถ่ หลอกคนโง่เขาทำอะไรขึ้นมานะเกิดรายได้ขึ้นมาให้กับประเทศอีกตั้งหลายตังค์แทนที่แผ่นดินมันจะอยู่เน่าๆอยู่อย่างนั้นน่ะ มันก็เกิดผลิตผลอะไรขึ้นมา
อืม
คือ
ก็เหมือนกันก็ให้คนไทยทำมาแหละ
ผม
คนไทย ยิ่งคนไทยทำแล้วนี่นะรัฐบาลยังไม่ได้ ยังไปขอส่วนตัวของคนไทย แต่ถ้าพวกนี้มาแล้วโอ้โหมันงอกให้แก่คนไทยให้แก่รัฐบาลนั่นเองตั้งเยอะนะ
คุณตู่จตุพร
รัฐบาลนี่มันเป็นของประเทศเป็นของส่วนกลางนะรัฐบาลได้คือคนทั่วประเทศได้ทุกคนบาทหนึ่งของภาษีที่รัฐบาลได้ก็คือบาทหนึ่งของคน66 ล้านเนี่ย
เอ๊ะแล้วสมัยก่อนที่คนจีนอพยพมาแล้วมาอยู่เมืองไทย เดี๋ยวนี้ก็โอ้โหครอบครองมา
ใช่ชอบครอบครองเยอะแยะไปเลยแต่ก่อนนี้เดี๋ยวนี้เขาก็กำหนดลงไปอะไรอะไรเข้าไปอีกตั้งเยอะตั้งแยะ
ทั่ว ทั่วประเทศเลย เดี๋ยวนี้
คนจีนก็กลายมาเป็นคนไทย
กลายเป็นคนไทยก็อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ไง
ใช่เยอะแยะไป
เออ เดี๋ยวนี้ดูทั้งนั้นอ่ะ
คือมันไม่มีอะไรจะพูดมันก็หาเรื่องไปอย่างนั้นนะหลอกคนโง่คน ไม่โง่อย่างพวกเรา
คือ
เขาทำดีเลยเขาวางผังไว้
ตู่
เขาวางโครงสร้างไว้ดี
ตู่จตุพรเขาพูดตีกันไปเลยว่าดูที่พวกเนี้ย
อืม อืม อืม
จะพูดแต่แง่มุมดีๆของกฎหมายอันนี้ไม่พูดถึงข้อเสียอะไรเงี้ยเขาตีกันไว้พูดหน่อยทำเป็นรู้
อืม เออ เออโอเค เออ
ก็พูดความเป็นจริงอ่ะ
อืม
นี่เราบอกว่าถ้าเปิดให้ต่างชาติซื้อที่ดินบ้านเราได้ก็จะแห่กันเข้ามาต่อไปจะเกิดการปั่นราคาที่ดินทั่วทั้งประเทศจะทำให้คนไทยส่วนใหญ่ในประเทศไม่มีปัญญาสู้ที่จะซื้อที่ดินในประเทศตัวเองได้
มันไม่ได้ทั้งหมดหรอก
คิดปรุงไปอย่างกันนั้น <laughs> เขามีกฎหมายนี้มาตั้งหลายกี่ปีแล้วไม่เห็น
ตั้งแต่สมัยทักษิณแล้ว
ของทักษิณมาทำไว้ด้วยอันนี้
อ่า
ตั้งแต่สมัย
เขาบอกเขาว่าได้ไว้
เขามีกฎหมาย
ชวน
ของเขาคิดทักษิณทำไว้ก่อน
ก็
แล้วก็มีคนแค่ 8คนที่มาเช่า
สมัยชวนเลยครับ สมัยนายกชวน อืม
<laughs> ตั้งแต่ที่กฎหมายนี้มา
คนยังไม่มาตื้อเท่าไหร่เลย
ตอนนี้มีเงื่อนไขเพิ่มขึ้น
คนยังไม่
พัฒนา
มันไม่ง่ายหรอก มันเป็นเพิ่มรายได้มันจะไปเสียอะไร
คิด แล้วปรากฏว่ายกประเด็นเนี้ยเพื่ออะไรเพื่อจะดิสเครดิตรัฐบาลเราก็เลย พวกเราบางคนหลงไปถลำไปกับประเด็นเนี้ยกลายเป็นไปดิสเครดิตรัฐบาล
อืม
ก็เข้าทางพวก อุ๊งอิ๊งเพื่อไทยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
<laughs> หลงกล
ตีกันใหญ่ พยายามหาจุดอย่างนี้แล้ว
คนโง่ก็ย่อมโง่
จริงๆก็ดูไม่ยากนะเพราะว่าพวกนี้ก็พยายาม หาจุดหาช่องที่จะถล่มมาตั้งแต่
อ่า ตอนนี้
เริ่มต้นแล้ว
เรื่องกัญชาเนี่ยอนุทินได้ขึ้นใช่ไหมก็ต้องหาทางดิสเครดิต
อืม อืม อืม
เรื่องนี้มันก็ เป็นเกมการเมืองแค่นั้นเนี่ย
อืม
แต่นายกตู่ไม่สนใจหรอก
ในตัว
อะไรที่เป็นประโยชน์
เข้าใจใช้แล้วเสียเวลา <laughs> เสียใจ
ทำ เดี๋ยวเวลา
ทำงานทำงานทำงาน
ส่วนคุณลุงชัชชาติ อะไรนะทำงานทำงานหรอกไลฟ์สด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 
<laughs>
ทำใจทำใจทำใจ
ทำใจ
โอ้ย
ใจโน้ต
<laughs> โน้ตบอก อะไรเป็นหนี้อะไรเงี้ย
อืม
อะไรอ่ะ พูดเขา 8 ปี
แกบอกว่ามีงานไม่ทำมีงานไม่ทำ
เออ <laughs> หาเรื่องว่ากัน
แต่นี่คือเหมือนมารไม่มีบารมีไม่เกิดจริงๆเนี่ยทำให้แบบคนก็
ว่าได้ทุก
อีกมุมหนึ่งคนก็แบบเห็นใจลุงตู่มากขึ้น
อืม
รักลุงตู่มากขึ้นอะไรเงี้ย
อืม
ดูไอ้พวกนี้มันคอย นี่ตลอด
คอยจ้องหาเรื่อง
คนก็มองเห็นนะ
<laughs> คุณทักษิณนี่ยิ่งแย่ใหญ่เลยไอ้ตากใบเนี่ยมาโบยเฉยเลย
อืม ใช่ นั่นน่ะยิ่งกลับทำให้คนแบบยิ่งเกลียดมากขึ้น
ขุดขึ้นมาโบยตัวโบยให้คนอื่นตอนนั้นตัวเองเคยให้สัมภาษณ์ว่าเป็นเรื่องผิดพลาดอย่างหนึ่ง
รู้เรื่อง อ่า
ตอนนี้มาบอกว่า <laughs> ไอ้เรื่องเหล่านี้ตอนนั้นไปถามอะไรนะ
อ่า
ผบ
อ่า
ทบที่ กลับลิ้นกันได้พลิก
เป็นไป
50.9
งั้นบวมน้ำเหมือนอันนั้นก็บวมน้ำเหมือนดูดีแล้วดูดีแป๊บเดียวน้ำหนักขึ้นเลย
เอา
<laughs> ตัวบวม
หลับ
อ้าว
อันนี้วันที่1แล้ว
ที่หนึ่งแล้ว
1 พฤศจิกาแล้วครับ
ที่หนึ่งต้องอะไร
เดียววันที่1แล้ว
ต้อง51
จุด
นั่นไง
นี่ไง
โอ้ยมัน9แล้วมันลงไปหา8อีก
50.8
นั่น
เอ้ยยังไม่ขึ้น 51
ก็เมื่อกี้มัน9เห็นอยู่ใช่ไหม
กลับ
เห็นอยู่หลัดๆไอ้นี่ขี้โกงเว้ย
ไม่ขึ้น 51
หมุนหมุนหมุนทิ้งหาแม่เหล็กค่ะ
ล็อกแล้ว
เอามาน้ำมาเติมมันนิ่ม
เนี่ยก็มัน
<laughs> ปลา
เห็นเนี่ยมันเพิ่ง9หลัดๆ
ปลา
ทิ้งหาแม่เหล็กค่ะหาแม่เหล็ก
มันลงไปหา 8
หาแม่เหล็ก
หาแม่เหล็กใหม่